สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นิ่มก็จะมารีวิว ที่ทำเครื่องทำ Ice-cream นะคะ เพราะว่าอารันซื้อให้เป็นของขวัญวัน Christmas ค่ะ วันนี้ก็เลยจะลองดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เมื่อเปิดออกแล้วข้างในก็จะมี มีเขาเรียกอะไรคู่มือนะคะ คู่มือในการทำ Ice-cream แล้วก็ ก็จะโชว์ ต่างๆในข้อมูลนะคะ แล้วเราก็จะ เปิดโชว์ดูนะคะ อ๋อ very good เลยค่ะ สวยงามค่ะ โอเคค่ะ ทุกอย่างก็จะมาพร้อมกันนะคะ มีฝา แล้วก็มีตัวโถนะคะ ที่ทำเป็น Ice-cream ค่ะ แล้วก็จะต้องมีเสียบปลั๊กนะคะ ด้านข้างค่ะ โอเคค่ะ Look very nice ค่ะ เราก็จะเริ่มทำ Ice-cream กันนะคะ